ล
เนี้ยน้องฟังพี่พี่พูดคำว่าเป็นที่สาธารณะ
เอาเมื่อกี้บอกเป็นที่ของเทศบาลสองล็อกเนาะ
พี่ไม่ได้พูดไปว่าเป็นที่สาธารณะพี่บอกว่าเทศบาลเขาแบ่งให้
เที่ยวเนี่ยแล้วเวลาไปเจอร้านค้าหรือไปเจอจุดจอดรถ
ค่ะ
ครับ
เป็นถนนอย่างเงี้ยเป็นเราเราคิดว่าเราจอดได้
อา
อืม
ถูกไหม
ใช่
ถึงแม้เขาอาจจะมีร้านค้าอยู่แต่ไอ้ทางนั้นเป็นทางสาธารณะเป็นถนนน่ะ
ครับ
ทีนี้มันมีกรณีเนี้ยเพิ่งหยุดวันหยุดยาวเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานในพื้นที่จังหวัดระยองนักท่องเที่ยวเขาก็ไปถึงปั๊บไปเจอที่ว่างก็พยายามเข้าไปจะจอดรถเด็กที่ร้านบอกจอดไม่ได้ทางร้านเช่าพื้นที่นี้จากทางเทศบาลนะฮะเลยกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตทะเลาะกันใหญ่เลยไปชมครับ
อา
พี่เข้าใจว่าเรา
ไม่เสียเงินให้เทศบาลเดือนเท่าไหร่คะ
อ่ะ มันไม่เกี่ยวว่าเท่าไหร่พี่ คืออย่างนี้ไม่มาแก้เงียบก่อนคือจอดอะจอดได้นะคะมันเป็นที่สาธารณะพี่ไม่ได้ว่าอะไรแต่พี่ต้องการรู้ว่าตอนนี้ที่น้องพูดมาน้องไม่พอใจอะไรแล้วลูกน้องของพี่อะพูดว่าอะไรเขาผิดอะไร
เสียเงินให้เทศบาลเท่าไหร่คะเสียเงินให้เทศบาลเท่าไหร่
เป็นเดือนค่ะตรงเนี้ยน้องฟังพี่พี่พูดคำว่าเป็นที่สาธารณะ
เทศบาล เอาเมื่อกี้บอกเป็นที่ของเทศบาลสองล็อกเนาะ
พี่ไม่ได้พูดไปว่าเป็นที่สาธารณะพี่บอกว่าเทศบาลเขาแบ่งให้
สองล็อก
น้องต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ
ใช่ใช่สองล็อกไหมคะสองล็อกไหม
ว่าเทศบาลเขาแบ่งให้น้องไม่ฟังอะค่ะอธิบายให้ฟัง
อ่าสองล็อกใช่ไหม สองสองล็อกเดือนเท่าไหร่ยังไม่กล้าบอกเลย
มันไม่เกี่ยวกับราคาค่ะน้องพี่ต้องการรู้ว่าลูกน้องพี่เนี่ยทำผิดอะไร
ตรงนี้
ที่พี่พูดเนี่ยคือน้องน้องบอกไม่ต้องพูดน้องไม่ฟังค่ะเพราะน้องขึ้นเสียงกับพี่ก่อนพี่จะไม่ฟังคนที่นิสัยไม่ดีและมารยาททราม
อ่ะฟังสิ ฟังฟังทำผิดก็คือห้ามจอด ห้ามจอด
คือเราพยายามจะดูภาพนะ
อ๋อ
ครับ
เออ
ว่าไอ้จุดเนี้ยมันคืออะไร
นั่นน่ะสิ
มันเป็นลานจอดเอกชนเป็นของร้านเขา
ค่ะ
ครับ
หรือว่าเป็นพื้นที่ถนน
ตอนนี้ที่น้อง
ของ
อืม
พูดมาน้องไม่พอใจ
เทศบาลอะถนนสาธารณะ
ค่ะ
น้องของพี่
ครับ
เออ
พูดว่า
สรุปแล้วมันเป็นถนนนะฮะ
เสียเงินให้เทศบาลเท่าไหร่คะ
เป็นถนน
เป็นถนนแต่เขาตีล็อกคุณผู้ชมจะเห็นที่มัน
เสียเงินให้เทศบาลเท่าไหร่
อา
เป็นซุ้ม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 เนี่ย
ค่ะ
อันนี้มันเป็นร้านค้า
อืม
ที่เทศบาลให้พ่อค้าแม่ค้ามาเช่า
ถ้าเป็นถนนแปลว่ามันก็เป็นพื้นที่สาธารณะเหมือนกัน
ใช่ไหม
ถูกต้อง
ใช่
ตรงเนี้ยน้อง
ในมุมมองเรานะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนะ ถ้ามาเช่าก็แสดงว่าจ่ายเงินให้ก็จะต้องคนที่จ่ายเงินก็มีสิทธิ์ในอาณาบริเวณนี้หรือเปล่า?
ที่ของเทศบาล
ไม่แน่ใจแต่เขาจะมีสิทธิ์ตรงร้านค้าอันนี้แน่นอน
ครับ
อา
เพราะเขาทำมาหากินตรงซุ้มได้
อืม
แต่นี่คือถนนไง
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดลูกคนอื่นจะมาจอดรถตรงถนนสาธารณะจอดไม่ได้หรอ
นั่นน่ะสิ
นะฮะก็เลยโต้เถียงแต่ทีนี้ฮะมันมีประเด็นต่อมานะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนี่คือบริเวณหาดพลาอยู่ที่บ้านฉางจังหวัดระยองนะครับเมื่อวานนี้เองคลิปเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวเมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้หญิง
ครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวผู้หญิงคนนี้นะครับพยายามเข้ามาจอดรถ แล้วผู้ชายที่ยืนอยู่เนี่ยเป็นลูกจ้างของร้านอาหารเขามาบอกเลยห้ามจอดหน้าร้านเพราะจ่ายค่าเช่าให้เทศบาล
อา
อ่านี่เขาบอกงี้นะเจ้าของร้านได้ยินข่าวเป็นผู้หญิงท่านหนึ่งเข้ามาไกล่เกลี่ย ทีนี้นะฮะตอนแรกก็เริ่มแบบ ซักถามแล้วก็มันแรงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นักท่องเที่ยวเขาถามคุณจ่ายเท่าไหร่เดือนหนึ่งอ่ะคุณ
ครับ
ค่ะ
จ่ายเทศบาลเท่าไหร่เพราะเธอมองว่าจุดนี้มันเป็นถนนสาธารณะ
ค่ะ
ไม่มีสิทธิ์จะไปจ่ายเงินแล้วล็อกเป็นของตัวเองถูกไหม
ครับ
นี่เธอมองอย่างนี้นะนะฮะเจ้าของร้านก็เริ่มของขึ้นแล้วคนเมื่อโหแล้วชี้แจงว่าเทศบาลจัดสรรล็อกเนี่ยให้ขายของคือต่างฝ่ายต่างก็พูดในมุมของตัวเองนะฮะจนไม่มีใครฟังใครอ่ะเจ้าของร้านโมโหหนักนะฮะต่อว่านักท่องเที่ยวแบบนิสัยไม่ดีมารยาททรามแบบนี้ ปะทะคารมไปพักหนึ่ง ไม่ยอมกัน ต้องเรียกตำรวจมาเคลียร์
ค่ะ
โอ้
<laughs> ถึงตำรวจตำรวจมาแล้วเป็นยังไงฮะยังทะเลาะกันไม่เลิกนักท่องเที่ยวสาวก็ยังถ่ายคลิปอยู่ทีนี้แม่ค้าก็ยิ่งไม่พอใจเดือดครับมาปัดโทรศัพท์ตกต่อหน้าตำรวจเลยอ่ะไปดูเหตุการณ์นี้นะครับ
คำว่าสาธารณะจอดได้เลยไม่ได้ว่า
อ่า แต่ผมแค่อธิบายว่า
แต่เราต้องการรู้ว่าน้องเขาเนี่ยทำอะไรผิด
ผมแค่บอกว่าถ้าจะปูเสื่อ
เขาทำอะไรผิด แล้วคุณมาชี้หน้าด่าพี่ก่อนด้วยว่าพี่ก่อนด้วยถ่ายเลยค่ะอยากถ่ายถ่ายเลย
ด้านรถได้ไหมเพราะร้านหนึ่งได้แค่สองล็อกก็พี่สมมติว่าพี่เป็นแม่ค้า
อ้าวอ้าวคุณดูมาแตะเนื้อต้องตัวอันนี้ขอแจ้งความนะพี่
ค่ะ เที่ยวอยากถ่ายถ่ายเลยค่ะ
หาเรื่องค่ะ
จะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตไปเออ
คุณมันเกินไปจริงๆนะ
เดี๋ยวเขาจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเอาละเอาละ
ถ้าไปที่ไหนก็คงจะเป็นแบบ
ดี
ถามสิ
นี้หมดนั่นแหละ
คนน่ะมาจอดแล้วเนี่ยจะเอาเงินมาให้เนี่ยกูเนี่ยจะไล่ไหม
เขาบอกว่าตรงนี้เขาเสียเงินในเทศบาลนะคะสองล็อก
ถามสิ กูจะไล่ไหม ไม่เคยไล่เลยแขกอะไม่เคยไล่เลยเนี่ยจะหมดความอดทนแล้ว
พอเป็นไงฮะ
โอ้โห
อืม แม่ค้าบอกไม่เคยไล่
แม่ค้าก็แบบก็ปรี๊ดนะ
อา
ทะลุเพดานมาก
แต่ แต่ถ้าเราฟังแม่ค้าเขาบอกเมื่อกี้นะนะเขาบอกจอดได้ก็ที่สาธารณะคุณก็จอดได้
ครับ จอดได้
เออ
ต่อให้เป็นลูกค้าหรือไม่ใช่ลูกค้า
อืม
แสดงว่าอะไร เด็กร้านนั่นแหละ
ครับ
ต้นเรื่อง
ค่ะ
อืม
ผู้ชายอ่ะน่าจะเป็นแรงงานเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
ครับ
มาเหมือนกับว่าคือก็ดูแลผลประโยชน์ของร้านเนาะ
หรือสื่อสารกันไม่เข้าใจหรือไม่ไม่ตรงประเด็นหรือเปล่า
คือกลัวคนอื่นมาจอดแล้วร้านไม่ได้ตังค์ไง
อ่า
ค่ะ
ไอ้ลูกจ้างเขาก็ดูแลผลประโยชน์เขาคงมาบอกนักท่องเที่ยวว่าจอดไม่ได้
ครับ อ่า
เพราะร้านจ่ายเงินให้เทศบาล
ค่ะ
อืม
ซื้อเช่ามาสองล็อกแบบนี้เอาอย่างนี้ครับเราเลยไปที่ชายหาดพลาเนี่ยแหละฮะโอ้โหกลายเป็น Talk of the Town ตรงนั้นเลย จับกลุ่มเมาส์เรื่องนี้กัน
คุยกันเลย
เมาส์กันใหญ่เลยนะฮะแม่ค้าที่ขายของเนี่ยมาให้ข้อมูลอย่างนี้บอกร้านค้าเนี่ยเวลาเขาเช่าล็อกเขาก็ต้องรับผิดชอบทำความสะอาดนะครับทั้งหน้าชายหาดกันเองรวมถึงล็อกต่างๆและหน้าร้านตรงจุดจอดรถนี่ด้วยก็ต้องดูแลรับผิดชอบความสะอาดกันเองนะครับร้านหนึ่งน่ะแบ่งเป็นสองล็อก ป้องกันปัญหาระหว่างร้านค้าไง
อืม
ร้านนี้สกปรกร้านเนี่ยเขาช่วยกัน
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้นั่งกินอาหารนะฮะของแต่ละร้านเนี่ยจริงๆเขาจะมีฟรีโซนสำหรับปูเสื่อและผูกเปลถัดออกไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องของทางแม่ค้านะครับอ่ะไปฟังดูฮะ
ที่จอดรถปูเสื่อร้านค้าของเราระบบของเราเป็นอย่างนี้นะคะ
อืม
ร้านเราอยู่ด้านบน
อืม
และโต๊ะอยู่อยู่ด้านล่าง
ครับ
เราจะดูแลเราก็เลยจะจัดให้ร้านละสองล็อกที่จอดรถ
อืม
เพราะว่าแม่ค้าจะได้ไม่ต้องแย่งกันอ่ะนะหนึ่งแม่ค้าไม่ต้องแย่งกันแต่ถ้ารับแล้วคุณนั่งก็นั่งถ้าคุณไม่นั่งคุณจะเดินเล่นก็เรื่องของคุณ
อืม
เราก็มีอย่างเงี้ยมาตลอดแม่ค้าก็ไม่เคยทะเลาะกันและก็ไม่เคยมีปัญหาแต่เราจะมีโซนของนู้นของเราที่สุดร้านค้า
อืม ครับ อืม
มุมโน้นจะเป็นที่จอดรถปูเสื่อผูกปี
ทีนี้ใจเย็นลงแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ค่อยมาไล่เรียงเหตุการณ์ดูปรากฏ
ลูกจ้างใช่ไหม
ลูกจ้าง
โอ้ยกมือไหว้สวยเลย
ต้อง <laughs> ยกมือไหว้ขอโทษเลย
ครับ
ขอโทษนักท่องเที่ยวหญิงด้วยนะครับ
ค่ะ
คือเขาก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยใจร้อน
อืม
เลยพูดจาด้วยถ้อยคำไม่สุภาพ
ค่ะ
ก็คงอย่างที่ผมบอกอะด้วยความที่แบบจะดูแลผลประโยชน์ของร้านนะนะเห็นคนอื่นมาจอดแบบนี้กลัวร้านไม่ได้ตังค์ไง
ใช่ จะว่าเป็นลูกจ้างที่ดีได้ไหมเนี่ย
ครับ
<laughs> แต่ไม่ถามนายก่อนอะ
เออ
จริงๆแล้วตรงนี้นะฮะอธิบายคุณผู้ชมเป็นพื้นที่จอดรถสาธารณะนะครับเทศบาลตำบลพลาเป็นผู้ดูแลนะฮะร้านอาหารกับนักท่องเที่ยวเนี่ยที่มีปัญหาเพราะว่าสื่อสารกันไม่ตรงกันเท่านั้นแหละ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพูดจากันดีๆอธิบายแบบเอ้ยเขาเรียกมีน้ำจิตน้ำใจอ่ะ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายต้องจำอย่างนี้ว่านี่คือไม่ใช่ที่ของเรา
อืม
ครับ
เป็นที่ของสาธารณะใครมาจอดก็ได้คุณจะได้เงินหรือไม่ได้เงินมันอยู่ที่บริการของคุณ
ค่ะ ใช่
อืม
ถ้าลูกค้าเขา happy กับร้านคุณอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ต่อให้จอดไกลแค่ไหนเขาก็เดินกลับมา
เขาก็เดิน
อืม
ถูกไหม
จริงครับ
ค่ะ
อ่าจะได้เคลียร์กันจบแล้วเรื่องนี้โอ้โห
เอ อ แต่นี้ไหว้สวยมาแบบนี้จบแล้วนะ
จบแล้วฮะ
จบครับ
เออ จะได้ไม่เป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตเกินไปนะคะ